ปากเหม็น ฟันเหลือง ฟันดำ รู้สึกช่องปากไม่สะอาด สูตรนี้รู้อย่างนี้ทำไปนานแล้วค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีเพื่อความงามกับสมุนไพร กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Herb for Beauty ไว้ด้วยนะคะ ฟันเหลืองฟันดำคราบจากชากาแฟนะคะ แล้วก็คราบหินปูนที่สะสมมาเนิ่นนานค่ะวันนี้นะคะ แม่หมูมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันนะคะ แล้วถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วมีสาระดีมีประโยชน์นะคะ แล้วเพื่อนของเรากำลังเจอปัญหานี้พอดี อย่าลืมนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆเรากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะใช้ยาสีฟันนะคะ เราใช้สูตรสมุนไพรนะคะ แต่ว่าใช้สูตรไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็แนะนำว่าเป็นสูตรที่เป็นสมุนไพรค่ะ มีมะนาวด้วยนะคะ เราอาจจะใช้แค่1ฝาค่ะ หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้านี่เดี๋ยวเราจะนำไปขูดนะคะ หัวไชเท้าที่ขูดได้นะคะ ก็ขอให้ได้ปริมาณสัก2ช้อนชานะคะ ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็มีเกลือ1ช้อนชา เบกกิ้งโซดา1ช้อนชาค่ะ เราก็ใส่หัวไชเท้าที่เราขูดไว้ตะกี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยยาสีฟันนะคะ สูตรสมุนไพรค่ะ ใครมีสูตรไหนก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่มะนาวไป1ฝาค่ะ ถ้าเพื่อนๆสูบบุหรี่ ดื่มชา กาแฟเป็นประจำมาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็มีคราบหินปูนเยอะค่ะ แนะนำให้ทำวิธีนี้นะคะ อย่างน้อย 1-3 เดือนค่ะ รับรองได้ว่า ช่องปากจะสะอาดขึ้นค่ะ แล้วกลิ่นปากจะหายไปนะคะ แล้วฟันก็จะขาวใสเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่าฟันเนี่ยบางทีเราสะสมมานานใช่ไหมคะ ก็ต้องทำบ่อยๆ แล้วก็ทำต่อเนื่องติดต่อกันค่ะ สูตรนี้ที่เราทำนะคะ เราก็ไม่ต้องทำเยอะนะคะ อย่างน้อยทำให้ใช้ได้ประมาณสัก 4-5 วันหรือไม่เกิน 1 อาทิตย์นะคะ แล้วเราค่อยทำใหม่สดๆนะคะ เพื่อนๆก็หากระปุกมาเก็บ แล้วก็หรือไม่ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็แรปไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดเคล็ดลับดีๆนะคะ
แล้วเลยค่ะ
ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆไว้แจ้งเตือนนะคะ เวลาที่แม่หมูมีคลิปสาระดีๆมาแชร์กัน ก็จะได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ